เฮ้ยรู้แล้วเป็นคนปืนกล DP 28เว้ย
หนองเบลหนองเบล อะไรนะ
DP 20 double DP
<laughs> โอเคเดี๋ยว
เหี้ย
ดูปืนก่อน MP5
ไป
P5 แรงปะวะ
มีเปลี่ยนเนี่ย MP5 เอ้ย MP5 ได้อยู่ MP5 ก็โหดอยู่
อ๋อ กดออก โอเค เริ่ม
เริ่มเลย ไป
เยี่ยม อย่างไว
มันอยู่ในสภาเวทมนต์เปล่า
สามคนแล้วเนี่ยตอนนี้แม่งรอสุ่ม
มันอยู่ในสภาเวทมนต์เปล่า
สี่แล้วสี่แล้ว
มันเล่นอันนี้เปล่าเอาวีอะ
เบลติด ROV
อ๋อมันก็
ใช่ไหม มันอยู่ในสภาเปล่า
ใช่เบลกำลังติดค่ายการีน่าอย่างหนัก
<laughs>
นี่ดูปืน
เอ
นี่ดูเห็นไหมนี่อะไร DP
ชุดชาวล็อก
1แล้วนี่ DP double DP เว้ยวิว
หมอบครับ หมอบ
หืม
หมอบ
double DP 2กระบอก
หมอบ
ช้านะ
หมอบ กระโดด กระโดด หมอบ กระโดด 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 ใครแม่งปาระเบิดวะ ไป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  ชุดชาวล็อกเว้ย รู้ป่ะ รู้จักป่ะไอ้น้อง แตกพ่ายหนึ่งครับ
โอเคโอเคดีมากดีมาก
สอนหลังมีนฮะ แตกพ่ายหนึ่ง มีคนปาระเบิดมา ฮัลโหล ปาสวนกลับไปครับ
เอ้ยระเบิด
Fire the hole ลิงอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คน
โดนอยู่ โดนอยู่ โอ้ยโอ้ย มีนบัง บินบัง
โอเคโอเค
เออ นั่นแหละ นั่งย่อไป
เอ้ยรีโหลดเปลี่ยนปืนแม่งเลย
นั่งย่อนั่งย่อ reload สวมต่อ สวมต่อ ย้าย cover
มันอยู่ไหนวะ
ย้าย cover ไม่รู้ อยู่บนรถไฟมั้ง
เออ
มีน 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 อุ้ยอุ้ยเออหลังเข้า มีน หลัง หลัง
โอ้โห DPS เหรอ
โอ้โห
อุ้ย DPS เหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยมันใช้ DPS ยิงไอ้สัตว์
ชีมันเล่นหลังนี่หว่าเอาระเบิดไว้ โดนวะ
ยังไงเจอแล้วหนึ่งตัวอยู่รถไฟอยู่บนรถไฟเอ้ย
มันต้องอยู่ละ
โอ้โห
รถไฟไหน รถไฟไหน เห็นแล้ว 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 มันวิ่งไปมันวิ่งไป
รถไฟขวารถไฟขวารถไฟขวามีหนึ่งตัว
มันวิ่งไปมันวิ่งไป มันน่าจะลงมา มันน่าจะลงมา มาดิ มาดิ
เอ้ยมันเอาว่ะมันเอามีนว่ะจะเอาให้ได้เลยมัน
มีน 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 ซ้ายเข้า
สายเข้าเหรอแป๊บนึงแป๊บนึงอามินดูรถไฟอยู่
ซ้ายเข้าซ้ายเข้า นี่ไง นี่ไง โอเค เพื่อนเก็บไปแล้ว โอ้ย ที่นี่มันนอนหมอบเลยนี่หว่า เรียบร้อยครับผม นอนหมอบแล้วไงอะ ล่วงไปครับ ล่วงไป
ยิงกดยิงกด
อยู่ไหนวะ ไม่อยู่ไหนวะ
โอ้ยอยู่ซ้ายเหรอ
โอเค ซ้าย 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 มันเลนซ้าย มันเลนซ้าย เดี๋ยวดูขวาให้ ดูขวาให้ ขวามี ขวามี
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะยิงติดพันติดพันค่าศึกอยู่
แตกพ่ายหนึ่งครับ
เฮ้ยระเบิดไอ้เหี้ย
อืม
อุ้ยไอ้สัตว์เกือบตาย
โอ้ยไอ้เหี้ย เสียด เฉียดนิดนึงเฉียดนิดนึง บุกฐานมันเลยบุกฐานมันเลย อย่าให้มันเกิดอย่าให้มันเกิด หลังเข้าหลังเข้า
มันอ้อมเปล่า
เฮ้ยมันอ้อมมันจะมีเม่นโอ้ย เอ้ยไอ้วิวไอ้ลูกซองมันเดินยิงกันเลยเว้ย
ฮ่าสวัสดีครับอะไรยิงอะไรยิงอะไร
นี่ไงนี่ไงลูกไอ้เหี้ย
มึงกระโดดขึ้นมาดิ กระโดดขึ้นมาดิ อุ้ยเฮียลูกซองไอ้สัตว์ เอามึงปาระเบิดใส่พวกกันเองอีกโอ้โหไอ้ไฟ เอ้ยยิงมันดิยิงมันดิ ยิงมันดิยิงมันดิ โหมันไม่แตกว่ะเฮ้ยเฮ้ยฐานเราฐานเรา
เฮ้ยตายแล้วแตกแล้วแตกแล้วมันเก็บแล้วมันเก็บตัวหลังรถไฟแล้ว
ตัวรถไฟตายยังไอ้สีชมพูอ่ะ
ไอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโดนมันเก็บแล้ว
โอเค reload ระวังหลอยหลังนะเว้ยวิวระวังมึงเข้าหลังนะมึง
อามินดูรถไฟอามินดูตรงทางเข้าอยู่
โอเค
อุ้ยนี่อุ้ย
แม่งขยันปาระเบิดชิบหายเลย
โอ้หัวกะโหลกขึ้นแล้ว
แม่งอยู่ไหนวะ
ระวังแน่มันอ้อมหลัง
แตกหนึ่ง เสียงตีนเสียงตีน แตกสองครับ โอ้ยขี้ระเบิด เกือบตาย cover หน่อยฮิวอยู่
เฮ้ยระวังลูกซองระวังลูกซอง
เอ้ยระเบิดอีกแล้ว ใครมันขยันปาจังวะ
อุ้ย เจ็บว่ะเฮียด้านบนยิงไอ้เฮีย
โผล่มาดิโผล่มาโผล่มา
เฮ้ยหลังเราเข้าเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็นไม่เห็นดันหน้า
ไม่มี
อีตัวชมพูตัวชมพูอยู่หลังตัวชมพูอยู่หลัง
อยู่
แตกแล้วตัวชมพูโดนมินยิงแตกแล้ว
มันตายยังมันตายยัง
ตกใจครับ
ก็ว่าอยู่ว่าใครยิง
เฮ้ย
อุ้ยเกือบดีนะ กระสุนจะหมดแล้วว่ะเอา MP5 มา โอเคเฮ้ยตัวข้างบนตัวข้างบน ข้างบนโอ้ยเฮ้ยยิงไม่ตายสัตว์ MP5 ไม่แรงเลยว่ะ ใครแม่งเอาพัดลมจ่อไมค์วะ
เออ
หัวแตกหนึ่งครับหัวแตกหัวแตกไป ยังไงสิยังไงสิเฮ้ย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 ข้างหน้าวิวข้างหน้า เออนั่นแหละแตกแตกโอ้โหชนะ
เยสบิวมาว่ะ
อยู่
เอาเรื่องว่ะ
เก็บได้แค่4ตัวเอง
เอาเรื่องเอาเรื่อง
มันไม่เก่งไอ้ตี้นี้ตี้นี้ไม่เก่งตี้นี้ไม่เก่งเพราะตั้งเป็นหัว
เอาเรื่อง
เฮ้ย
ห้องไงมัน
แต่ก็ยังได้อยู่
สุ่มเจอคนนี้
มันก็เล่นเป็นอยู่นะ
จริงแล้วนายก็สามารถบินได้นะคา
คนจีนอีกแล้ว คนจีนอีกแล้วไล่เหยินไล่
98
ไปฝั่ง
เหยิน
เหี้ย
ไหนกัน ฝั่งไหน
มีไม่สามารถใช้งั้นมีไม่ใช้คาแล้วเจอคนจีน
เฮ้ยเล่นขวาวิว เล่นขวาเหมือนเดิม
โอเค
ขวาขวาขวายึดเนินให้ได้ มีเล่นกลางเหรอมีนเลนกลางเหรอมีน
อ๋อไม่อามีนเล่นตามมุมอับ
มันจะมีว่า
เอาแล้ว มีไม่สามารถกาดได้แล้วอ่ะแย่จังไม่ได้เอาปืนกลมาเอาแต่ปืนคามาไอ้เหี้ยแย่จัง
<laughs>
อันนี้กาดยากอันนี้กาดยาก
บอกเลยว่าต้องหาจังหวะยิงดีๆ
เออ
เฮ้ย ห้องมาห้องมาข้างหน้าข้างหน้าตู้หน้าตู้หน้า
เดี๋ยวไปนึงไปนึงแป๊บนึงโดนไหมนะ
ตู้หน้าตู้หน้าไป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 กดอยู่ ยิงกดยิงกด ย้ายย้ายย้าย มินยิงยิงยิง ระเบิดนำเอาระเบิดไว้
อุ้ยแย่แล้ว
เฮ้ยขวาเข้าเฮ้ยซ้ายเข้าซ้ายเข้า
แป๊บนึงนะต้องเอาเปลี่ยน AK แล้ววะไม่สามารถใช้ได้แล้ว
ซ้ายเข้าซ้ายเข้า
เห็นแล้วตัวนึง
เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ไอตัวหลังตู้คอนเทนเนอร์ขาวอะ
อุ้ยไอตัวนั้นเจ็บ เออนั่นแหละ
ยิงแล้วยิงแล้ว
มันก็มาอยู่กับกูนี่แหละไอ้สัส
ชุบยิงให้ตัวที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่อามินดูมันอยู่
กระสุนกูจะหมดแล้ววะเปลี่ยนปืนก่อนไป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 ย้ายย้ายย้าย ใครตั้งโล่ใครตั้งโล่ เฮ้ยมันหลอยมันหลอย เฮ้ยแตกแตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอามินเป็น
Thank you thank you
แตกหนึ่งมันล้มมันล้ม
ตัวล่ออามินตัวล่อ
ชุบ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 อ๋อไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวล่อวิวมี
มันล้มมันล้มมันล้มปาระเบิดอัดมัน
ระวังวิวซ้ายมีซ้ายมันอยู่ตรงกำตรงเหล็ก
อ๋อลืม
โอ้ยเฮียล้มล้มล้มชุบหน่อยชุบหน่อย
แม่นมันแม่นมันแม่นไอตัวนี้แม่นไอตัวนี้แม่น
ตามมาตามมา
เดี๋ยวกูจะเก็บเฮ้ยเฮ้ยมันจะชุบเพื่อนมันจะชุบเพื่อนยิงมันก่อนยิงมันก่อนยิงมันก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิงเลยยิงเลยเออนั่นแหละชุบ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 
เรียบร้อยเรียบร้อย
ซ้ายเข้าตัวหนึ่งนะซ้ายเข้าตัวหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วงั้นโฟกัสซ้ายก่อน
เร็วๆ
อุ้ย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 
ออกวงก่อนออกวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหิวเลือดอยู่หิวเลือดอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเบอร์สามเก่งอยู่เพื่อนเบอร์สามเก่งอยู่
โอ้ยเฮียเอ้ยหิวเลือดไม่ทันแม่งเอ้ย
เอ้า ล้มอีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ต่อไปสู้ต่อไป
หิวเลือดไม่ทันหิวเลือดไม่ทัน มันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ตามคอยดูดิว่ามันอยู่ไหนจะได้จ่ายข้อมูลให้เพื่อน
อยู่กลางอยู่กลางมันอยู่กลาง นี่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 
อ๋ออยู่กลางนั่นไงมันอ้อมมาหลัง
จัดการมัน โอ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยมันเกือบตายแล้วมันเกือบตายแล้ว
เจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่มันเจ็บอยู่
ขวาขวาขวาฮัลโหลขวา
มันอ้อมไปแล้วมันอ้อมไปแล้วเฮ้ยเอาว่า
เอ อนั่นแหละเยี่ยม
เบอร์สามเก่งอยู่เบอร์สามเก่งอยู่
เอาเรื่องเอาเรื่อง
Thank you
เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเปลี่ยนเป็นนี่ดีกว่าปืนกลมือ <laughs> ดูท่า
เอามินไหนบอกไม่เอาปืนกลมา
ดูท่า ตอนแรก
ปืนคาอย่าเล่นเลยแม่ง เดี๋ยวขอตั้งโล่ก่อน โอเค เฮ้ยที่เดิมที่เดิม ที่เดิมที่เดิม
ระวังนะ
ไอตัวเดิมไอตัวเดิม
เฮ้ยระเบิดเน็ต
หลังคันเนอร์หลังคันเนอร์
เน็ตโอ้โหเน็ต
หลังคันเนอร์ขาว โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน
เน็ต
เจ็บ เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ เฮ้ยขวาขวามันวิ่งขึ้นมามันวิ่งขึ้นมา
เดี๋ยว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ระวังระวังระวังขวาไปสูเอ้ยไม่ใช่ไปสูมไปเสริมไปเสริม นั่นแหละล่วง
Thank you
รีโหลด
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกือบโดนไอ้สัตว์ใครปาระเบิดมาวะ
แม่งอะไรปาระเบิดเข้าหมอกควัน
พอ พ่อกูมาแล้วพอ
แตกสอง
ไปแล้วน่ะ ฝั่งนั้นน้องไม่ใช่เหรอ
ฝั่งนั้นน็อกฝั่งนั้นน็อกสองไง
เหลือมันเหลือสองคนมันเหลือสองคนมันเหลือสองคน
มีซ้ายแน่ๆหนึ่งตัวเพราะมันปาระเบิดมาฝั่งตรงมีน
ซ้ายหนึ่ง
สายหนึ่งสายหนึ่งข้างบนข้างบน
ซ้ายหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ก็ว่าอยู่แหละ
เอามอง เฮ้ยตั้งระเบิด
มีคนปาอะไรขึ้นมาวะ
เอ้ยไอ้เหี้ยเอาเข้าหลังเหรอ ตอนไหนวะ เอ้ยเอาว่ะได้อยู่ได้อยู่
ล่วงล่วงเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวหามันให้เจอ มันต้องอยู่เลนกลางอยู่เลนกลางมันอยู่เลนกลาง
ในมก
ปาระเบิดซุ่มปาระเบิดซุ่ม
ดัน
อ้อมเลยอ้อมเลย
ดัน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 
ดันดันดันลุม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 กูไปขวากูไปขวา
มันอยู่กลางมันอยู่กลาง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
เอามันอยู่นี่เหรอ
เอ อล่วงไป
เออ
ล่วงไปเกือบตายผาย
โดน แบกมันไว้ มีหน้าที่ทำ damage อย่างเดียวละอันนี้
น้ำเดือดตาย
เกือบด้องเกือบด้อง
ทำเหี้ยไม่ได้เลย ฝีมือกากลง 100%
<laughs>
ฝีมือกากลงเออนะ
ไปครับไปครับที่เดิมครับ ที่เดิมครับตั้งโล่ก่อนเลยอันดับแรกที่เดิมที่เดิมมันที่เดิมมันที่เดิม
เอ้ยมีคนไปตรงกลางมีคนไปตรงกลางมีคนไปกลาง
เห็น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  สโมกดำสโมกดำ ระเบิดน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลนกลางเลนกลาง ยิงกดยิงกด
อุ้ย
ย้ายย้ายย้าย
ระเบิดระวัง
ตอนนี้ยังไม่เห็น เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นหัวมันแล้ว
ไอ้เชี่ยใครโหเหี้ยยิงกูออกไปไม่ได้เลยว่ะมันเห็นกูอะ
เจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ออกไปคือกูโดนแน่
ซ้อนหน่อย อยู่ข้างบน
โอ้ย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 ขวาเข้าขวาเข้า มินมินมินวิ่งมาชุบหน่อย
ๆได้
เร็วเร็วเร็ววงมาแล้ววงมาแล้ว
รู้แล้วตอนนี้ดูศัตรู
ชื่อวงมันเจ็บปะวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็เจ็บหน่อย
นิดนึง นิดเดียว
หิวหิวหิว เร็ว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 เลน
มันอยู่ไหน
อยู่ไหนวะ
กลางเลนกลางมันอยู่เลนกลาง
อ๋อตรงฝั่งตรงข้ามตรงข้าม
เลนกลางข้างหน้าข้างหน้ามันเข้ามาหาเรา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยิงกดอยู่ยิงกดอยู่ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย นี่นี่
ดัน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 
นี่มันอ้อมมันอ้อมมันจะอ้อมมันจะอ้อมมันจะอ้อม
อ้อม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวงมาวงมา แม่งอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะโอ้ยอยู่บนนู้นอยู่บนนู้น
สโมกสโมกดัก สโมกดัก
เอ้ยมีคนปาสโมก
มีนสโมก กูเป็นคนปาอยู่กูซ้อนหลังให้
อย่าไปอย่าไป มันอยู่ใน smoke มันอยู่ใน smoke มันอยู่ใน smoke
มีนถอยมาระเบิดระเบิด โอ้ยระเบิดข้างหลังกูดีนะไม่โดน
ตรงนี้ตรงนี้
อยู่ไหนวะแม่
มันอ้อม
อยู่ใน
งอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้เชี่ยมันอ้อม
smoke มันอยู่ใน
ไอ้เหี้ย
smoke มันอยู่ใน
โอ้ยแม่งสโมกไอ้ชิบหาย
smoke
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูออกวงนี่หว่าชิบหาย
ระวังระวังอยู่ใน smoke อยู่ใน smoke
มันอยู่นี่มันอยู่นี่กูปาแฟดนำ
ไอ้เหี้ย
นั่งก่อนนั่ง
มันโดน
ปาแฟด
รอก่อนนั่งรอนั่งรอ
มันโดนมันโดนแฟดมันโดนแฟด นี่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 กูเห็นแล้วไอ้เหี้ยกระสุนหมดกระสุนหมดสอนหน่อยเออนั่นแหละ
เออ
ไอ้เหี้ยกระสุนมาหมดเลยตอนนี้วะ
เออใช่ไอ้เหี้ยเกือบแล้วไอ้เหี้ยเกือบ
อีหมดแต่ยิงเพลินนี่ก็ลืมดูกระสุนไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
รีบจุน
โอ้แม่งเอ้ย
ซ้อ นกันสามคนอ่ะรับรองไอ้เหี้ยไม่มีวันตายหรอก
ไม่มีวันได้หรอกบอกเลยซ้อนสามอะ
เฮ้ยเอ้ยแม่งออกไปคนหนึ่งแล้วเว้ยแม่งออกไปคนหนึ่งแล้วเว้ยแม่งออกไปคนหนึ่งแล้ว
อะไรหัวร้อนไหนไอ้สัส
เออหัวร้อนดีเหี้ย
ตั้งโล ที่เดิมที่เดิม
อุ้ยเชี่ยมันยิงเนียนเลยว่ะไอ้เหี้ยกูเป็นตกเป็นเป้าแล้ว
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
เอ้ยงั้นเดี๋ยวจะยิงกดทีนึง
ยิงกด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 
รอ เอ้ยมีขวามีเห็นรอยสโมกอยู่ขวามี
ตรงไหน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 
มองไม่เห็นอ่ะมองไม่เห็นตัวแต่รู้ว่าขวามีมันมีคนโยนสโมกมาทางด้านซ้ายเว้ยจากทางขวา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อนั่น smoke เรา smoke เรา
อ๋อสโมกเหรอนึกว่าโอ้นึกว่าสโมกศัตรูไอ้เหี้ย
ใช่ เราปิดไม่ให้มันเห็นเราปิดไม่ให้มันเห็น อุ้ย
เอ้ย
อุ้ยขวาบนขวาบน
ตัวไหน
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วมันใช้ snipe มันใช้ snipe ระวังระวังระวัง
มันจะวิ่งมาแล้วมันจะวิ่ง
ข้างหลังสองข้างหลังสอง ข้างหลังสองกูเห็นข้างหลังด้วยตัวหนึ่ง
ไปด้วย
ไอ้เชี่ยระเบิดเกือบกูเกือบตายเหี้ยเกือบตาย
โดนโดน โดนโดนกูยิงโดนมันเจ็บ
ด้วย ลงมาเลย
เอามันอยู่ไหนอะ
มันกำลัง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
มีเอ้ยมีตัวล่างกลางตัวล่างกลางมีตัวล่างกลางมีนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วยิงกดหน่อยยิงกดหน่อย
ลองลองลอง
มันอยู่กำแพงนี้มันอยู่กำแพงนี้ยิงกดยิงกด
อ๋อเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว นั่นแหละนั่นแหละ
มันกระโดดมันกระโดด
ข้างบนไม่มีใช่ไหมมันวิ่งนะ
ไม่น่ามี เจ็บเจ็บล้มล้มล้ม
เอ้ยวิวกลางมันมีคนเข้ากลาง
เห็นแล้วเห็นได้ยินเสียงได้ยินเสียง
มันล้มอยู่
ดี
เออ
ชนะครับผม
เออ ยังดียังดี
เอาละครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะก็มาเล่นกัน3คนกับเพื่อนนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ